อ้าอ้าป้าเฮ้ยโจโจ เฮ้ยอ้าอ้า
เป็นไง หลานกู โอ้แม่งกระเด้าซะลืมเลย
ก็ต้องมีสองเอาสองบวกสองนี่ก็ต้องเป็นสี่ มีชามแล้วก็มีถ้วย เมื่อมีอาหมวยก็ต้องมีอาตีของดีๆนี่ก็ไม่ค่อยจะได้
เออ
แต่เวลาจะได้นี่ก็ไม่ใช่ของดี เม็ดในถ้วยเรียกเม็ดไฮโล
เออ
เม็ดแตงโมเรียกเม็ดกล้วยปี
อ่า
แม่ปณีขายหอม แม่ปณีขายหอม ส่วนแม่ประนอมขาย
อ่า ขายอะไร
บะหมี่เกี๊ยวป๊อกป๊อก
เออ เออเออ เออ เออนวลเออ
เอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีทั้งน้องและพี่ที่มีน้ำใจมาชมศรรามคืนนี้ให้เป็นเศรษฐีเมืองไทยขอเสียงหน่อยแม่ตัวเล็กแฟนคลับมนเสกนั่งอยู่ตรงไหน สุดยอด
เยอะเลย
ขอเสียงหน่อยแม่แก้มขาวแฟนคลับน้องเต๋าละอยู่ตรงไหน
โอ้เยอะเลย
เสียงลอยเข้ามาเต็มๆแฟนคลับ BM นะมีบ้างไหม สุดยอดสุดยอด <laughs> มันมีวิญญาณไหม
โบกมือทักทายด้วย
ขอเสียงดังๆเร็วๆแฟนคลับน้องเบลมาใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอ็มรับ เฮ้ยรับ
เฮ้ย
มนเสกมนเสกพ่อมนเสกพระเอกล้านอาฉันมีปัญหาที่จะมาทายมีนมอยู่สองกระป๋องฉันโยนลงคลองแกว่าจมไหมกระป๋องหนึ่งจมกระป๋องหนึ่งลอยขอถามแกหน่อยว่าเพราะอะไร
เขาเรียกรับรางวัล
ตำรวจอยู่ไหน
เฮ้ย เขาชอบมาให้รางวัล
รับรางวัล
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
มา เอานี่ออกมาอ่ะงั้นเอานี่คืนไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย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 
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มีนมสองกระป๋องเบลโยนลงคลองแกว่จมไหมกระป๋องหนึ่งจมอีกกระป๋องหนึ่งลอยขอถามออสหน่อยว่าเพราะอะไร
เฮ้ย
ไอ้ที่กระป๋องที่มันจมเนี่ยเพราะว่ามันมีนมอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมล่ะมันเลยจมไอ้ที่กระป๋องมันลอยเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่มีนมมันก็เลยลอย
อ๋อ แน่
เออเรื่องนี้
ไม่ใช่
ง่าย
กระป๋องที่จมมันนมตาหมีไอ้ที่ลอยนี้นะมันตาเรือใบ ใช่ไหมบีเอ็มใช่ไหม
ๆเฮ้ยโตโต โต เฮ้ยอ้าวอ้าว
เป็นไง <laughs> หลานกู โอ้แม่งกระเด้าซะลืมเลย
แม่งเรียนรู้การเด้ามาจากไหน
ขับรถมาด้วยความเร็วสูงมันคงจะยุ่งไปกันใหญ่เลนซ้ายมีหมาเลนขวามีเด็กถามหน่อยมนเสกแกจะเหยียบอะไร
เออเหยียบอะไร
อ้าวอ้าวตักติ๊กตักติ๊กปุ๊บก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าวอ้าว
อ้าวสู้
เรียบร้อยแล้ว
ทำไมอ่ะ เหนื่อยแล้ว
เพราะอะไร
อ้าว เลนซ้ายมีหมาเลนขวามีเด็ก
เหยียบอะไรเหยียบอะไร
เอ้ากูก็ต้องเหยียบหมาสิ
ที่เหยียบหมา
เออเหยียบเด็กเด็กก็ตายดิ
คิดยังไง
กูเหยียบหมา
เลือกเหยียบหมาไม่เหยียบเด็กแล้วมึงจะมีเบรกไว้ทำเชี่ยอะไร
เฮ้ย
ใช่ไหมบีเอ็มใช่ไหม
แม่งควงด้วย
อย่าอยู่ช้าเร่งพาไปรีบมุ่งเร็วไวไปทันที ไป
และแล้วเขาก็พากันไปครับ
ไปลูกไป
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง